ฮะ
มะม่วงเปรี้ยว กำลังแบบ บูมมากตอนนี้มะยงชิดเนาะอร่อย
มอ มยงชิดมอ
<laughs> มอ ฉันพูดมอเหรอ
ใช่
โทษทีนอนน้อย มอ อ่ะทุกคนสบายดีไหมฮะ เวอร์
อะไรนะฮะ
พูดใหม่ได้ไหม ขอช้าๆหน่อย
อ่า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  อ๋อ I guess เหนื่อยไหมเหรอ ใช่ไหม ไม่เหนื่อยหรอกเพราะว่า หลับทั้งวัน
อ่า
บนโซฟา เธอหวังคำตอบแบบนี้สินะ ใช่ไหมล่ะ
ชอบมะยงชิด <laughs> เอออ่ะข้างๆว่าไงข้างๆว่าไง เออว่าไง ได้
อะไรนะ
ได้ไหมอยากได้ยินเสียง
อะไรนะ
อะไรนะ
บัตรเหนื่อย